คนสมัยก่อนกินช็อกโกแลตกับ และนี่คือเรื่องราวของช็อกโกแลตครับ เริ่มจากเมื่อ 4,000 ปีก่อน ไม่ใช่ฝรั่งเศส ไม่ใช่เบลเยียม แต่มันอยู่ในป่าดิบชื้นเมโสอเมริกา ช็อกโกแลตคืออาหารแห่งทวยเทพ ไม่ได้ถูกปลูกเพื่อขนมหวาน แต่เพื่อเมล็ดขมจัดของมัน ที่ชาวโอเมก มายา และแอชแท็กใช้ในพิธีศักดิ์สิทธิ์ ดรจอห์น เอส เฮนเดอร์สันพบหลักฐานชัดเจนในปี 2007 จากเครื่องปั้นดินเผาโบราณในฮอนดูรัส มีร่องรอยของสารทีโอโบมีน ซึ่งเป็นสารสำคัญในโกโก้ หลักฐานชี้ย้อนไปถึง 1,900 ปีก่อนคริสตศักราช นั่นหมายความว่าช็อกโกแลตเก่าแก่กว่าพีระมิดอียิปต์บางแห่งซะอีก คนที่ค้นพบมันไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันคือวิวัฒนาการทางวัฒนธรรมนับพันปี ลองจินตนาการถึงชาวมายาโบราณที่บดเมล็ดโกโก้และเอามาคั่วกับน้ำ เติมพริกข้าวโพดบด สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เพื่อความอร่อยครับ แต่เพื่อฤทธิ์กระตุ้นประสาทและเอามาใช้ในพิธีบูชายัญเมื่อเราดื่มกาแฟแก้ง่วง แต่สำหรับพวกเขามันคือการเชื่อมโยงกับพระเจ้า สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือในบางพิธีกรรมของชาวแอซเท็กเครื่องดื่มช็อกโกแลตไม่ได้มีแค่โกโก้กับพริก แต่มันมีด้วย และมันคือจากพิธีบูชายัญมนุษย์ เชื่อกันว่าการดื่มเครื่องดื่มนี้ที่ผสมของผู้ที่เสียสละทำให้ผู้ดื่มได้รับพลังอำนาจ และเชื่อมโยงกับโลกวิญญาณได้อย่างลึกซึ้ง ความขมผสมเผ็ดและความเข้มข้น ไม่ใช่แค่มิติของรสชาติ แต่มันคือพิธีกรรมแห่งชีวิตและความตาย เมล็ดโกโก้ในสมัยนั้นถูกใช้เป็นเงินตรา ลองคิดดูครับว่าเราซื้อกาแฟสตาร์บัคด้วยถั่ว 2-3 เม็ดนั่นแหละสถานะของมัน ในช่วงพีคของ แอซเท็กเมล็ดโกโก้ 100 เมล็ดซื้อไก่งวงได้ 1 ตัว และจักรพรรดิมอนเตซูมาที่ 2 ทรงเสวยช็อกโกแลตวันละหลายสิบถ้วย เชื่อว่ามอบพลังวิเศษและความสามารถในการพิชิตศึก จากเครื่องดื่มขมๆเผ็ดๆก็ก้าวมาสู่ความหวานละมุนที่ทุกคนรู้จัก การเดินทางนี้เริ่มต้นเมื่อเฮอร์นัน กอร์เตสนำเมล็ดโกโก้กลับในปี 1528 แต่ชาวยุโรปรับรสขมไม่ได้ขนาดนั้น เลยเติมน้ำตาลและเครื่องเทศหวานลงไป เปลี่ยนโฉมหน้าจากเครื่องดื่มศักดิ์สิทธิ์เป็นของหวานชนชั้นสูง แต่การปฏิวัติที่แท้จริงเกิดเมื่อปี 1828 เมื่อคอนราด ฟานเฮาเทนชาวดัตช์ที่คิดค้นเครื่องอัดโกโก้ แยกไขมันโกโก้หรือว่า cocoa butter ออกมาจากผงโกโก้ได้ มันเลยทำให้ง่ายต่อการชงยิ่งขึ้น และนำไปสู่การผลิตช็อกโกแลตแท่งที่เราคุ้นเคย แล้วก็ต้องขอบคุณโจเซฟ ฟรายชาวอังกฤษที่ผลิตช็อกโกแลตแท่งได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกในปี 1847 และในปี 1875 แดเนียล ปีเตอร์ ชาวสวิสก็ได้เพิ่มนมลงไป และให้กำเนิด milk chocolate ขึ้นมาที่ละลายในปากไม่ใช่ในมือ เราหลายคนอาจจะคิดว่าช็อกโกแลตเนี่ยเป็นปีศาจร้ายทำให้อ้วนฟันผุ แต่โกโก้บริสุทธิ์เต็มไปด้วยสารฟลาโวนอยด์สารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง เพียงแต่รสชาติของมันอร่อยกว่า การศึกษาจากฮาร์วาร์ดบอกว่าการกินดาร์กช็อกโกแลตในปริมาณที่เหมาะสม อาจจะช่วยให้สุขภาพดีขึ้น แต่แน่นอนว่าต้องไม่ใช่พวก milk chocolate ที่หวานเจี๊ยบและเต็มไปด้วยน้ำตาล และถ้าใครอยากกินช็อกโกแลตออร์แกนิกที่ไม่มีสารปนเปื้อนรีบกดตะกร้าข้างล่างเลยนะครับของเขามีไม่เยอะ